พี่อยากอัปเดตบ้าง
เสียงในหัวมันดัง
เสียงในหัวพี่ดังเลยจะ
เสียงที่บอกว่า
ถ้ามีก็สารภาพเลยพี่ได้
ยังไงนะคะ
ก็ถามว่ามีแฟนไหม
มีแฟนไหม
คำถามแรกเลยเหรอ
ถามแรกเลยงงปะ
คำถามแรกเลย แปลกๆใหม่ๆไงปกติเราจะถามเรื่องนักแสดงอิสระกับผลงาน
หัวใจ happy ค่ะตอนนี้
happy ยังไงในความหมายของเราลูก
เออ
ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าเรามีคนที่เราคุยด้วยแล้วก็ศึกษาอยู่
เออ
ตอนนี้เราก็ยังคุยกันอยู่ ก็คุยไปในทางที่ดีค่ะชอบอยู่พี่ไม่เคย
ช็อก ช็อกอยู่เหรอ ช็อกอยู่
เพราะปก
มา soft เลย
ติคำถามนี้ติดท้ายๆพี่ว่าพี่เอาเริ่มก่อนเดี๋ยวค่อยถามงานละครที่หลัง
เออ
โอเค
แบบใหม่
ค่ะ ก็หัวใจก็ชมพูอยู่
โอ้
มันไม่เราจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาเขาเมื่อไหร่
จริงๆก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะหมายถึงว่าคือเวลามุกจะไปไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตัวมุกก็ไม่ได้ปิดว่าแบบเราจะไปกินข้าวหรือเราจะไปไหนอะไรยังไงกับใครแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้แบบถ่ายรูปหรือพูดออกมาตรงๆจริงๆจังๆหรืออะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัวมุกเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
เออ
ชอบความสงบแล้วก็ไม่ค่อยแบบ จะเป็นนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดหรือบอกใครๆมากมาย
ไม่งั้นพี่ถามมันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราไหมเวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน
ไม่มีค่ะถ้าแบบชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะคือแบบเราก็ไปข้างนอกแบบกินข้าวเจอคนในร้านอาหารอะไรเงี้ยเราก็ปกตินะคะเราไม่ได้หลบหรือว่าทำเป็นว่าเราไม่รู้จักกัน
ไม่ได้ใส่หมวกใส่แว่นใช่ไหมไม่ใส่แมสอย่างนี้เหมือนในละคร
ไม่ เราปกติเลยแต่ว่าแค่เราอาจจะไม่ได้เราโชว์ภาพมันออกมาว่าเราไปกินข้าวด้วยกันนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาไปอย่างนี้คนก็ฮือฮาไหมเพราะปกติเขาไม่ค่อยเห็นมุก
เขาก็แบบ
ใน part นั้น
ซุบซิบซุบซิบว่าแบบใช่หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าที่เป็นข่าวหรือเปล่า
อุ๊ยมากับใคร
ละคร
ไม่เขาก็จะมีแบบแอบสงสัยเพราะว่าเวลาหนูไปข้างนอกเงี้ยหนูจะแบบชิลมาก
อาจจะ
แล้วก็แบบหน้าสดมากแล้วก็แบบชิลชิลเลยอ่ะเขาก็จะมีความแบบ ใช่หรือเปล่าคุณนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้ยินตลอด
แสดงว่าเราก็เห็นบรรยากาศโดยรอบข้างที่เขามองมา
ซุบซิบซุบซิบยังไง
ก็ซุบซิบว่าเอ้ยใช่คนนี้หรือเปล่าเห็นเขาเป็นข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวนั้นว่าเอ้ยนั่นมุกดาดิเขามาคุณปู่เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หรือว่าเขาบอกนี่หน้าคล้ายมุกดา
ไม่มีค่ะ
ก็คือมุกดาเลย
เป็นหนูนี่แหละใช่
แต่ว่าเราก็สบายใจที่จะแบบว่าไม่ได้ปิดไม่ได้บัง
ไม่ได้ปิดค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าเราอยากจะแบบ พูดมาตรงๆขนาดไหมขนาดนั้นไหมนะตอนนี้เราก็ยังค่ะแต่ถามว่าเรา
เออ
happy ไหมเราศึกษากันอยู่นะจริงๆนะตอนนี้
สบายใจไหมกับความสัมพันธ์นี้
สบายใจค่ะสบายใจก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รีบร้อนและไม่ได้มีอะไรที่กดดันซึ่งกันและกันเราก็แบบเป็นตัวเองได้ค่ะทุกคน
พี่ถามใน part ของความเป็นอาชีพของเราคิดว่าถ้าเราเปิดตัวว่าเรามีแฟนมันจะมีผลกระทบกับเรา
ถามว่าผลกระทบมีไหมหนูว่าคงมีนิดหน่อยแหละค่ะแต่ถามว่า หนูยึดนิสัยตัวเองดีกว่าว่าคือตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตัวมุกอ่ะเป็นคนไม่ค่อยเปิดเรื่องความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่ถามว่าเราพูดออกสื่อไหมว่าเรามีเรารับรองเรามีแน่นอนค่ะแต่ว่าด้วยนิสัยเราจริงๆเราแค่เป็นคนไม่ชอบเปิด
อืม
ไม่ค่อยชอบเปิดเฉยๆ
แล้วมันจะมีผลต่อความจิ้นของเราไหม
หนูว่าทุกๆคนเข้าใจแล้วค่ะตอนนี้มุกว่าคือการทำงานของเราอ่ะเราชัดเจนแล้วว่าเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่มากๆคือยังไงเราก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยเรายังมี
อืมอืม
character อะไรที่เราต้องเล่นแล้วก็ยังต้องเจอกับบุคคลอื่นๆอีกมากมายฉะนั้นมุก ก็ดีใจที่ทุกวันนี้แฟนๆทุกคนก็พยายามเข้าใจในมุมมองของการทำงานมากขึ้นว่าอ่ะอันนี้คืองานน้องเต็มที่ในส่วนของงานแล้วก็ support เราไปในทิศทางนั้น
อืมแต่หลายคนบอกว่ามุกโชคดีเพราะว่าคนอินจากในละครมากกว่าอินจากการใช้ชีวิตจริงคู่กับเข้ม
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกดีเหมือนกันที่ไปในทิศทางนั้นเพราะว่าเราก็เต็มที่กับงานเราจริงๆเราอยากให้ทุกๆผลงานเราออกมาดีถ้า
อืมอืม
แฟนรักเราในแบบ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อมันมีน้ำตรงนี้
อ่ะต่อค่ะ
ถ้าแฟนรักเราจากแบบจิ้นในละครอะไรเงี้ยเรา happy เรารู้สึกว่าอ่ะ เราสองคนมีเคมีที่ตรงกันแล้วทุกคนก็รักเราในตัวละคร
อืม อืมอืม อ่ะแล้วเขาว่ายังไงบ้างเวลาไปไหนมาไหนกับมุกดา คนคนนั้น
ก็ปกติค่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่มีอะไรเราก็แบบชิลๆใช้ชีวิตปกติ
มันต้องมีเลิกมียามมาที่แบบว่าจะให้ทุกคนได้เห็น
เปิดตัว
เออ
เลิกเปิดตัว
เริ่มจากติ่งหูหางคิ้วหรือว่ายังไงหรือว่าอีโมจิ
ตลอด10 ปีไม่เคยมีเลยนะคะพี่
โอ้
ก็ใช่กับพี่เลยตื่นเต้นกับพี่แค่สิ่งในหัวพี่แค่ถามว่าเออความรักเป็นยังไง
ใช่ไง เมื่อไหร่นะอย่างเงี้ย
หนูว่ายากมากด้วยนิสัยตัวหนูเพราะว่าหนูแค่เป็นคนแบบ
อ่าใช่เข้าใจ
เป็นคนแบบนี้จริงๆถามว่า จะมีอะไรภาพผึอะไรอย่างเงี้ยจากคนอื่นนะหนูไม่ได้ซีเรียสนะคะหมายถึงว่าได้เจอข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจากตัวหนูอะว่าจะต้องแบบยาก
อ่าอ่า อ่า โอ้ introvert หน่อยๆอ่ะ
ฮะ
เราเป็นคน introvert หน่อยๆที่แบบว่าเออ
โดดจัดเลยค่ะไม่หน่อย
เออเออเออ
ใช่
ก็
ยากยาก
ก็รอลุ้นกันต่อไป
รอลุ้นเลย
พี่ลุ้นได้ใช่ไหมพี่ลุ้นนะ
ลุ้นได้
นะ
เออ
ลุ้นได้ลุ้น
อ่ะพี่ดาบละครเป็นยังไงบ้างละครความร่วมมือกับไทยกับสิงคโปร์
กับไทยกับสิงคโปร์ลูก
เออ
อ๋อทวินร่างฉันวิญญาณเธอตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะได้ชมวันที่30ตุลาคมนี้แล้วทางช่องวันก็เป็นโปรเจกต์ที่เล่นเป็นแฝด ก็เป็นโปรเจกต์แรกเลยที่เล่นเป็นแฝดรู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็ยากมากๆสำหรับตัวมุกเพราะว่า คือ character มันค่อนข้างยากแล้วตัวเราก็ไม่เคยเล่นบทนี้เราเลยอยากแบบ เราอยากทำให้แฟนๆทุกคนเชื่อแล้วสนุกไปกับมันก็เลยต้องเรียนรู้เพิ่มเยอะมากๆไปเลย ที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับรองว่าสนุกค่ะก็อยากให้เป็นแฟนที่ชม
ความเป็นแฝดมันยากขนาดไหนมันต้อง character โดดกันยังไง
คือด้วยนิสัยของสองคนนี้ไม่เหมือนกันในเรื่องคือชื่อหนึ่งเดียวกับเลีย สองคนนี้เป็นแฝดที่โตกันคนละบ้านโตกันคนละที่อยู่กับพ่อแม่คนละคนฉะนั้นมันยากตรงที่ว่าเขาไม่มีอะไรเหมือนกันเลยและเราต้องแสดงให้มันชัด มากๆเราก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นแหละยากเราก็เลยต้องทำการบ้านใน character อันนี้ให้ชัดที่สุดค่ะว่าเราจะกำหนึ่งเดียวนิสัยหนึ่งเดียวยังไงกำนิสัยของเลียยังไงก็ ยากตรงนี้
ไม่ตีกันเหรอไม่ตีกัน
แรกๆตีค่ะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องพยายามเข้าใจตัวละครมากๆในฉากที่เราต้องถ่ายจริงๆแรกๆอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ว่าหลังครึ่งเรื่องไปเนี่ยเราเริ่มโปรแล้วเราเริ่มจับมันได้คล่องแล้วไม่แต่ว่าก็จะมีพี่หมอที่ช่วยว่าแบบมุกคิดว่าอันนี้
คีปช่วยคีปให้เรา
มันไม่ใช่มันต้องตีกลับมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีมากๆที่ทีมงานทุกคนก็ช่วยแล้วก็เต็มที่มากๆอะไรที่เราอาจจะหลุดไปหรือเราอาจจะมองข้ามไปนิดนึงเขาก็จะช่วยแบบตบกลับมาตีกลับมาใช่
อะไรใหม่ๆพอเราถ่ายจบแล้วอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยได้สัมผัสเราได้สัมผัสในเรื่องนี้มีอะไรบ้าง
หนูว่าทุกอย่างนะคะเรื่องนี้ค่อนข้างแบบมีอะไรที่ไกลตัวมุกเยอะมากแล้วเป็น ถ้าเป็น acting ที่ใหม่แล้วมันก็ใหม่สำหรับเราและอารมณ์ใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆก็เลยรู้สึกว่าในเรื่องนี้ มันเยอะมากแล้วมันมีการวาร์ปของวิญญาณของแต่ละคนอันนี้คือใหม่ สำหรับตัวมุกเลยที่แบบต้องแบบ วาร์ปวิญญาณของตัวเองอะไปอยู่ในร่างอีกคนนึงโดยที่เราไม่รู้ตัว
ซ้อนกันไปซ้อนกันมาเหรอ
ใช่มันค่อนข้างซ้อนมันไม่ใช่การที่แฝดปะทะกันไม่ใช่ คนสองคนยืนหันหน้าเข้าหากันแต่เขาคือวิญญาณที่อยู่ข้างใน
ข้างใน
ใช่
อย่างพอกลับมาเล่นจากเข้มเรื่องนี้พอเราถ่ายจบไปแล้วมันคิดว่าเคมีเคใจที่หลายคนคาดหวังมันเป็นยังไงบ้างมุกมองยังไง
อันนี้ก็จะเป็น เคมีที่ใหม่ค่ะสำหรับมุกคือปกติเราจะเจอมุกเข้มในแบบที่อ่ะเหมือนโซ่เวรีเราก็จะมาแบบรักแบบ love แบบอ่ะมีตบมีจูบแต่ว่าในเรื่องแฝดทวินนะคะมันจะเป็นความรักที่
โทรบอก
ช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันแล้วก็
บอกให้เขาบอกว่าพักผ่อนรำคาญ
รักกัน support กันช่วยเหลือกันให้แบบ
ว่าเน้นกลับ
ให้มันไปในทิศทางที่ดีค่ะก็จะเป็นความรักที่ให้กำลังใจ เหมือนให้กำลังช่วยให้กำลังใจกับตัวละครว่าแบบเขาจะรักกันเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนเดิม
เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่จะออน
ปลายปีนี้ป่ะ
อ๋อ
เมื่อไหร่จะออน
30นี้ค่ะ 30 ตุลา
เออใช่ 30 ตุลา
30 ตุลา
30 ตุลาคมนี้
28ตะกี้มุกดาบอกว่า28ตอนแก้ไขอ่ะ
30ดูรีรัน เอาใหม่เทปใหม่ได้ดูเมื่อไหร่นะ
<laughs> พี่การช่วยด้วย28อ่ะเราพูดสองเวอร์ชัน
แล้วพี่การบอก30เมื่อกี้ ภาษา28
ก็ใช่ไง
โอเค 28 ตุลาคมนี้ค่ะ
เออ เลิศ28จัวเนาะ
ไม่รู้
ย้ำอีกทีอ่ะย้ำอีกที
ค่ะทวินร่างฉันวิญญาณเธอนะคะตอนไหนได้ชมเป็นตอนแรกในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ค่ะ
โอเคค่ะ insert ค่ะ
ขอบคุณครับมุกดา
insert ค่ะ insert